วันรุ่งขึ้นกลับมาดูผลงาน ยังได้เท่าเดิม ก็แสดงว่าไม่ drop นะครับ คราวนี้ก็ดูแลในเรื่องของ บิ๊กบูหน่อยเพราะว่า เห็นไหมฮะเริ่มสูงแล้วอันนี้เริ่มต่ำ ดูเปิดดูหน่อยแค่นั้นเองอะจบแล้ว นะครับ แล้วเราเมื่อวานได้ทำตามที่บอกไหมล้างอะไรอย่างเงี้ย
ล้างเมื่อเช้าล้างไปแล้ว
โอ้เยี่ยมเลยก็อันนี้คือวันรุ่งขึ้นแล้วนะหลังจากวันที่สอนมา1วันกลับมาดูผลงานก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับก็คือก่อนล้างมันอุดตันอยู่ที่8แรงดัน250ปอนด์ แรงดันขึ้นมานี่เลยนี่อันนี้ปัจจุบันนะอันเก่าขึ้นมาตรงนี้เลย นะครับอันนี้คือผลที่แตกต่างนะครับน้ำดีได้ประมาณ30ลิตร แต่ก่อนไส้ใหม่ๆได้เท่าไหร่16 ไส้ใหม่16ไส้ล้างได้30ไส้กี่ปีละ
ให้2 ปี
2 ปีอันไหนทำนิ้ว2 ปี ล้างกี่นาที
2 นาที
ดังๆเลยล้างกี่นาที
2 นาทีครับ2 นาที
2 นาที ถ้ามีคนบอกเราว่าอุ้ย2 นาทีมันโม้เปล่ามันจริงเปล่าเราจะพูดว่ายังไง ก็ไม่รู้ก็ล้างแค่2 นาทีจริงป่ะไอ้ชูนิ้วได้ล้างกี่นาที
2 นาที
ก็จริงๆอ่ะ ผมก็กังวลนะว่า คือมันเป็นไส้ล้างอ่ะแล้วเราล้างแค่2 นาที ก็กลัวว่ามันจะ drop เหมือนกันแต่เนี่ยไม่ drop ละรู้ละเพราะว่านี่เปิดทั้งวันทั้งคืน
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บ